ครับ วันนี้เฮาลองมาดูตั๋วละกับตั๋วหะนะครับ ในภาษาล้านนามักจะสับสนนะครับ ว่า เอ๊ะ เฮาจะใจ๊ตั๋วละ หรือตั๋วหะดี หรืออะหยังเนี่ยนะครับ ลองมาพิจารณาดูกั๋นนะครับ ตังบนนี่เป๋นภาษาล้านนา ปริวรรตแบบตี้ 3 นะครับ คือ รัตติญา หอมแปงนาฏน้อง ฮ่วมโลกโลกี๋เฮฮา นะครับ ลองมาดูเลยนะครับ ภาษาล้านนานะครับ รัตติญา นะครับ รัตติ รัตติญา ครับ อันนี้เขียนแบบมอกหื้ออ่านได้นะครับ อันนี้ก็คือรัตติญาเหมือนกั๋นนะ เขียนอ่าน เฮาก็อ่านได้เป๋นกำเหมือนกั๋นนะ รัตติญา แต่ถ้าเป๋นบาลีเปิ้นเขียนแบบนึ่งนะครับ เปิ้นบ่เอาใส่ไม้ซัดไม้พัดเนี่ยนะครับ เปิ้นจะเอาตั๋ว แบบบาลีก็คือ รูปแบบของบาลีก็คือ เอาตั๋วตะสองตั๋วเนี่ยนะครับ มาซ้อนกั๋นนะ ซ้อนกั๋นปั๊บนี่ก็อ่านแล้วครับ อ่านเป๋นรัตตะแล้วครับ ตั๋วนี้ฮะ ตั๋วนี้อ่านได้แล้วครับ บาลีแบบบาลีคือรัตตะนะครับ บ่ต้องใส่ไม้ซัดนะครับ รัตตะนะครับ ใส่ไม้กี้ลงไปนะครับ รัตตินะครับ รัตติญานะครับ ตั๋วญะ ตั๋วญะ ถ้าอยากเอาไว้ตางบนนี่ก็ได้อยู่ รัตติญานะครับ เอาไปซ้อนตางลุ่มนะ หื้อมันเป๋นอย่างอี้ หื้อมันงามหน่อย รัตติญาเนี่ย มันฮอมเข้าไปนะครับ ฮอมนะครับ ฮอมแปงนะครับ ฮอมแปง ถ้าเอาใจ๊ตั๋วหะเนี่ยครับ ฮอม ฮอม มันก็อ่านได้เหมือนกั๋น ฮอมฮะ แต่ปกติแล้วกำนี้โบราณเปิ้นใจ๊ตั๋วละแตนนะครับ โบราณเปิ้นใจ๊ตั๋วละแตนนะครับ นี่แหละครับ ลำนะฮะ ลำแปง อ่านฮอมนะครับ ฮอมแปงนะครับ ตั๋วแปงมันสามัญนะครับ เมื่อสามัญเฮาก็ใจ๊ตั๋วปะนะครับ ฮอมแปงนะครับ ฮอมแปง นาฏน้อง นาฏนะครับ ตั๋วนะไม้ก๋านะครับ ปยานมันก็จะเป๋นตั๋วนาเนี่ยครับ ตั๋วนานะครับ ดอเด็กก็นาฏได้เหมือนกั๋นนะครับ ตอเต่า ตั๋วตะนะครับ นาฏเหมือนกั๋นนะครับ อันนี้ก็นาฏนะครับ แต่จะหื้องามหน่อย หื้อมันเปิงหน่อยก็ตั๋วละตะนะครับ นาฏนะครับ นาฏน้องนะครับ น้องก็ปกติธรรมดาเนี่ยนะครับ นาฏน้อง ฮ่วม ฮ่วมนะฮะ ถ้าจะใจ๊ตั๋วหะนะครับ เอาไว้ตัง หันก่อ เอาตั๋ววะมาใส่ตังนั่นแล้วมันยุ่งนะครับ มันบ่ฮู้ตั๋วหยังเป๋นตั๋วหยัง ฮ่วมเนี่ย มันเถิงโบราณเปิ้นหื้อพิจารณาว่า เอ๊ะ เปิ้นบ่ใจ๊กั๋นเนี่ยนะ ตั๋วนี้ใจ๊ตั๋วละแตนนะครับ ฮ่วมนะครับ ฮ่วม โลกนะครับ โลกก็ ถ้าเป๋นภาษาไทยอย่างอี้เปิ้นก็อ่านได้กั๋นนะฮะ ไม้โก๋ ตั๋วละ ตั๋วกอไก่มันก็โลกแล้วนะครับ แต่ถ้าเป๋นกำเมือง ต้องใส่ไม้โก๋งไม้ก๋นนี่นะฮะ หื้อประดับกำนะครับ โลก โลกีนะครับ โลกี โลกีมันมียะอันตั๋วนะฮะ ยะ การันต์อันตั๋วครับ โลกี ปกติแล้วถ้าอย่างอี้ก็อ่านได้อยู่ครับ โลกีนะครับ แต่ถ้าเป๋นโลกโลกี โลกีมันอยู่ตังหลังนะครับ โลกีมันอยู่ ถ้าอยู่ตังหน้าก็ใจ๊ไม้โก๋อะครับ แต่ถ้ามันอยู่ตังหลังเนี่ย โลกแล้วมันมีโลกอยู่ข้างหน้าแล้ว เป๋นกำตังหลังๆ เปิ้นจะใจ๊ไม้โก๋บาลีนะครับ เปิ้นใจ๊ตั๋วนี้แตนนะครับ ไม้โก๋บาลีนะครับ อันนี้ฮะ โลกีนะครับ โลกิยะนะครับ โลกีนะครับ เฮฮานะครับ ถ้าเฮฮา อย่างอี้มัน เฮฮานี่มันเป๋นภาษา มันบ่ใจ้ภาษาเหนือโดยตรงแล้วครับ เฮฮาเนี่ยนะครับ เฮฮามันอาจจะไปตางไทยตางใต้หรือภาษาตางใดบ่ฮู้ครับ มันเฮฮาครับ เฮฮาเปิ้นก็จะใจ๊ เปิ้นก็จะใจ๊ เนี่ยหันก่อ เฮฮา นะฮะครับ มาอย่างเงี้ยครับ มันแน่นอนกว่านะ เฮฮานะครับ ถ้ามาใจ๊เลลาแล้วมันก็ถ้าจะอ่านเบี้ยวเหมือนกั๋นนะครับ เอามาดูปริวรรตนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สองเลยนะครับ รัตติยา ลอมแพง นาฏ น้อง ร่วม โลก โล โลกีเฮฮา เนี่ยนะ อันนี้คือปริวรรตแบบตี้สองนะครับ รัตติยาลอมแพง นาฏน้อง ร่วมโลกโลกีเฮฮานะครับ แต่ต้องไปอ่านตางบนปู้นนะครับ เสียงอย่างใดจะเขียนแบบเก๊าเหง้านะ เสียงมันก็จะต้องออกมาตางบนปู้น เพราะว่าเฮาตางบนก็คือก๋านสะกดต๋ามกำอู้หรือต๋ามสำเนียงกำพูดนะครับ อู้อย่างใดพูดอย่างใด สะกดออกมาอย่างนั้นนะครับ รัตติยา รัตตินะครับ รัตติยา หอมแปงนาฏน้อง ฮ่วมโลกโลกีเฮฮานะครับ เสียงจะต้องออกตางบนปู้นนะครับ อยู่ตางบนนะครับ